เป็นเรื่องของกาลเวลานะครับ มันจะย้อนเวลาให้เรารอดอีกหนึ่งกล่องหรือไม่นะครับ
ใช่ถูก
ก็มาบล็อกนี้หลักๆนะครับ ก็จะมีของทองที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเดียนก้าทองเอ่อรองเท้าทองที่ต้องเล่นกับมิว มีเมือง อ้าว เดียนก้ากูหายแล้วสิ
อ้าว
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Funova นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็กลับมาที่บล็อกเจ้าแห่งกาลเวลากันบ้างนะครับ วันนี้เราอยากรู้ว่าเอ่อเมื่อกี้เรารอดไปแล้วนะครับ
ใช่
กับน้องไข่นะครับ
กลัวมากเลยอะ
สระไอสระไอ
สไลด์ สไลด์
ยา โอ้ยเอาแล้วนี่แหละแพงที่สุดแล้วแพงที่สุดในบล็อกแล้ว ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนี่คือรวยแล้วอันเนี้ย
ผ่ามิติเรารอด
ใช่ตอนนี้
เป็นเรื่องของกาลเวลาแล้ว
ใช่เป็นเรื่องของกาลเวลานะครับ มันจะย้อนเวลาให้เรารอดอีกหนึ่งกล่องหรือไม่นะครับ
ใช่
ก็มาพบกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
ถูก
บล็อกนี้หลักๆนะครับ ก็จะมีของทองที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเดียนก้าทองเอ่อรองเท้าทองที่ต้องเล่นกับมิว แล้วก็ป่าหิมะทองนะครับ ที่เล่นแม่งทุกเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือต้องออกของทองนะ เออแต่ถ้าไม่ออกของทองก็ไม่เป็นไรนะครับ มา
ออกเป็นสีทองอ่ะดีที่สุดเลย
ใช่ นี่ขอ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 พื้นที่เด็กๆหน่อย
ใช่ไหมเด็กๆจะเปิดก่อนเลย ฉันฉีกซองละ
ฉันพยายามละ ดูมาอีกแล้ว
เหนียว
เหนียวอีกแล้วนะครับ
นี่ก็เหนียวเหมือนกัน
อืดฮ่ารอบนี้ฉีกสวยละ อืม แทมแทมแทม เปิดมาใบแรกเลยนะครับเลจินะครับ แล้วก็อุ๊ยเทรนเนอร์เลยเซกินะครับ นี่คือเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะใครอ่ะมันเป็น หัวหลักของบล็อกนู้น
ใช่
เซกิก็คือหัวหลักของบล็อกนี้นะครับประมาณนี้นะ
ใช่แล้ว
ความสามารถเซกิ
อืม
อ่าทิ้งการ์ดพลังงานเหล็กนะครับ บนมือสองใบนะครับอ่าในตำแหน่งทิ้งการ์ดหลังจากนั้นหาการ์ดอะไรก็ได้สองใบขึ้นมือ
อืม
แต่ต้อง fix เลยนะว่าต้องเป็นจี้เหล็กสองใบนะครับ
อ่ะ ทางนี้เป็นฮิโนราชิ ฟุ้งฟิงงุ้งงิ้งกระดิ่งแมว
อืม
และเลจิ
เซจิเมื่อกี้เพิ่ง
อ่า
อ่า
หนองน้ำปากกว้าง
หนองน้ำปากกว้างนะครับ
แล้วทำไมมันปากกว้างไง
ไม่รู้เหมือนกัน มันหิวมั้ง
ไม่
ทุกครั้งที่ผู้เล่นผู้เล่นนะครับ ลง pokemon basic นะครับ จากบนมือลง bench
อืม
จะเจ็บยี่สิบนะครับ อันนี้เอาไว้เล่นกับไคลิกี้นะครับ
ปากกว้าง
อืม ปากกว้างเลย มันปากกว้าง เออวะ แม่งเอ้ยทำไมต้องชื่อปากกว้างด้วยวะ พอมึงถาม พอเองถามฉันก็ เริ่มคิดนะครับ นี่ดู แม่งไปข้างหน้าอีกแล้วอะ ข้างหน้าขาดวิ่นเลยนะครับ ฮึด อืม ลิฟเฟียนะครับ
กูเป็นคนจินตนาการสูง กูเลยถามดู
แมวคิสซิเลียนะครับ
อุ้ย สวยนะ รูปเนี้ย
เออ สวยดีนะ เหมือนอยู่อวกาศ
ก็น้องอยู่อวกาศไง
อืมแต่จริงๆมันก็เป็นเป็ดอวกาศอยู่แล้วเนาะ
อยู่พื้น เออ ก็เราเรียกเป็ดอวกาศกันทุกคนเลย
ใช่ แต่นี่คือเป็ดหนองน้ำ
ที่เอาโมเดลมาตั้งเฉยๆด้วยเลวมาก
ใช่ อีกแล้ว อีกแล้วนะครับ Official ทำกับเราแบบนี้อีกแล้ว อุ้ย
อ้าว นี่ไงรองเท้า
นี่ไงรองเท้าเดินป่านะครับ
กูไม่มีอะไรแล้ว
อ่ารองเท้าเดินป่านะครับ
อืมอธิบาย
ดูการ์ดใบบนสุดหนึ่งใบนะครับ
อืม
ถ้าชอบเอาขึ้นมือ ถ้าไม่ชอบ
ก็ทิ้งเอาใบ
ทิ้ง แล้วก็จั่วใบถัดไป
เอาใบต่อไป
นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นกับมิวนะครับ
พี่ฟ้าละชอบชอบ
ถือว่าเป็นใบ
ประเด็นคือรองเท้าใครวะ
ไม่รู้รองเท้าเดินป่าไง เอาไว้เดินป่า
อ๋อ
เนี่ยเราแม่งไปด้านหน้าอีกอะ
โหดว่ะคุณ
อืม ฉีกแล้วไปด้านหน้าตลอดเลย ทำไมถึงไปด้านหน้าเนาะ แวบ นก แวบ หนองน้ำ
ปากกว้าง
หนองใน
ปากใหญ่
ไม่ใช่ หนองน้ำก็ดีอยู่แล้ว
<laughs>
อย่าเปลี่ยนเป็นหนองในเลยนะครับ
หนองใน
ไม่งั้นต้องไปหาหมอนะ น้องเน่ง น้องเน่งน้องเน่ง
น้องนิ้งอุ๊ยเนียนๆมาก ปึ๊บ
อืม
ฟอสซิลมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว
มึงลุ้นเลย กู
เอาแล้ว
กูเสียวอ่ะ
ธาตุอะไร โอ้โห หมัด
มีมันตัวเดียวแหละ
มีไคลิกี้ แต่ว่าเป็นไคลิกี้แบบไหน
อืม
สีไหม มีเมือง เอเอ โอ้ยแม่งเปิดบล็อกด้วยไคลิกี้ เอเอ ถึงแม้มันจะราคาไม่เยอะนะครับ แต่ว่า
ชอบเฉยๆ
เออ แม่งสวยนะครับ
เปล่าแค่รู้สึกว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดทุก
เออ ไคลิกี้
ทุกอย่างเลยอะ
เอเอ
และแถมเขายังตบท้ายว่า เห็นว่าช่วงที่เป็นเป็นฟอยล์อะ ตรงเนี้ยเป็นเมือง
อืม
เขาปรับให้เด่นตรงเคลิกี้เนี่ยกับตรงข้างห่น้าเนี้ยเด่น
ใช โอ้โคตรสวยอะ ไม่รู้ว่าจะมองผ่านกล้องจะรู้ไหมว่ามันสวยอะ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้นี่ดูดิ
อืม
มัน มัน เออ มันไคลิกี้มันลอยเด่นออกมาเลยอะ ว้าว
เหมือน
ว้าว
ว้า
ว้า
ว เอาไปไว้ตรงนู้นมัน
ว
เอา อ้าว แล้วกูเปิดได้ ของทอง
ใช่ ต้องลุ้นของทอง ของทองนี่เราเราพูดไปแล้วว่าของที่แพงที่สุดในบล็อกนี้เป็นของทอง
ของทอง ของทอง ไม่ใช่เอเอ
แต่ เอ เอ ไปแล้ว เอ เอ ไคลิกี้วิ่งมาแล้ว
แม่ง วิ่งแบกของไปแล้วนะ
อือหือ อันนี้อะไร
ตัวอะไรอีก
โอ้ย เป็น V ธรรมดานะครับ ดูธาตุก่อน หน้าธาตุเหล็กนะครับนี่
อ่า เดียนก้า
ใช่แล้ว โอ้โห
จริงๆอาร์ตปกติมันก็สวยอยู่นะ
เออ แต่พอ พอมาดู มาดูไปดูมานะ เดียนก้ามันก็ดูเท่กว่าเพาเกียร์จริงๆอ่ะ
อืม เหมือนกันดั้มอะ
อืม ใช่
กันดั้มมู
นะ อุ้ย ออกเร็วด้วยบล็อกนี้ ชิบหาย
เออ เอาซะแห้งเลยกูเนี่ย โอ้โห
อุ้ยโอ้โห หมัด
แล้วมึงดูหมัด
หมัดและหมัด โอ้โหเกลือวางไว้นั่นแหละ
โอ้โห แม่งเอ้ย
เปิดซองถัดไปได้เลยนะครับ
ไม่ให้กูลุ้นเลย
เฮ้ย วิ่งด้านหลังแล้วรอบนี้ รอยฉีกวิ่งด้านหลังนะครับ
แล้วยังไงมันช่วยอะไรไหม
สวย วิมิจูมารุ น่ารักว่ะ
นี่แบ็ค
มิจูมารุ อุ้ย รถเข็นสับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ อ่ะ
ฮะอีกระลอก
สลับ pokemon พื้นฐานบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรากับ pokemon บน bench นะครับ หลังจากนั้นฟื้นฟู เอช พี pokemon ที่อยู่ที่ถูกสับมาบน bench สามสิบนะครับ
อืม
ดีไหมเนี่ย ก็เฉยๆนะ
ไม่รู้อ่ะ
อืม ต้องเล่น deck ที่มีแต่ basic
นี่โทจอนโด
ฉันว่าแกมี V อุ้ยอ้าวรองเท้าใบที่สอง
อุ้ยรังแท้ มีว่ะ
V ว่ะ V
สายฟ้า
เลนโทล่ามีตัวเดียว
โอ้โอ้ย
อืมสวยว่ะ
เฮ้ยสวยนะ
เลนโทล่า ความ
แต่ว่า
ความสามารถนะครับ ติดสองจี้ใส่นะครับ โจมตีสามสิบ แล้วก็ได้ดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามนะครับ เรื่องการ์ดเทรนเนอร์หนึ่งใบจากแหล่งจากบนมือนะครับในนั้นนะครับ
อืม
ที่เราดูนะครับ แล้วก็ทิ้ง ถือว่าเป็นการเปิดมือเขาแล้วก็ทิ้งนะครับ ส่วนท่าที่สองใส่สามจี้นะครับ ตีหนึ่งร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นถ้าเรายอมทิ้ง Energy ที่ติดอยู่บน pokemon นี้สองลูก ฝั่งตรงข้ามจะติดชานะครับ ก็
ก็ใช้ได้นะ
ก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าตีเบาไปนิด เพราะว่า
อืม
เรียกว่าดีตัวเพาเกียร์น่ะ เลือดมันสองร้อยแปดสิบ อันนี้จะตีไม่ตายนะครับ
ใช่
ต้องใส่เข็มขัดหรืออะไรสักอย่างเพื่อเพิ่ม damage
แต่อยากบอกว่าเรนโทล่าอาร์ตคนนี้คุ้นๆมากเลยอะ
อืม ว่าสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ใบนี้สวยนะ
เป็นวีที่สวย
ถือว่า ใช่เป็น V ที่สวยมากนะครับ อันนี้
ต่างจากบล็อกนู้นเยอะเลย
อันนี้มาจากของฟ้าใช่ป่ะ
ใช่ต่างจากบล็อกนู้นเยอะเลยอะอาร์ตอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นอกจากใครแล้วกูสวย
อืม
อะ
ฮีทาน ต้องพูดถึงฮีทาน
เชื่อแม่งมันที่ทานนี่กูเกลียด
ฟอยอีกแล้ว อุ๊ย โอ้โห
คือมึงแปลงร่างกันมาเหรอ
อืม แปลงร่างกันมา ไม่น่าเกี่ยวกับไอ้นี่เลยอะ
มันเป็นฟอสซิลด้วยนะ
เอ ฉันย้ายมุมดีกว่า ฟอยมานี่ แล้วก็อันนี้ให้น้องๆได้เห็นนานๆนะครับ ไปอยู่ฝั่งโน้น นี่
มา นี่ ลูกโยคุบาดิสึเงียบ
เงียบ
อุ้ยไม่มีอะไร
โห เลจิสติล
ไปดีกว่ากู
ไปดีกว่า ไปต่อเลยด้วยความเร็ว รวดเร็วนะครับ
กูลิ
โห นี่วิ่งหน้าอีกแล้วแวบฉีกล่างเดียนก้าผ่าครึ่งไปเลยนะครับเมื่อกี้
หืม
ฮะ
หืม
หน้าซองไงฉีกผ่าครึ่งมาเลย
เหรอ
โอ้ ไม่มีอะไรเลยเกลือนะครับ
ไม่ต่างจากฉันเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ข้ามอย่างรวดเร็วนะครับ แอบทำเวลานะครับ นี่ฉีกเร็วพี่ฟ้า
ไป
แซงนะครับ ฟับ Feather Ball หา pokemon ที่มีหนึ่งใบจากในสำรับนะครับ ที่มีค่าหนีศูนย์
ก่อนบินได้
อืมนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมือนะครับ
อืม
เฮ้ยพลังงานหนีหนึ่งเนี่ย
หนีหนึ่ง
เลือก pokemon อ๋อที่ไม่ไม่มีพลังงานสำหรับหนีก็คือพลังงานหนีศูนย์นั่นแหละเออเอาขึ้นจากในสำรับเอาขึ้นมือนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้
เฮ้ย
อืม วี Max
วีเมค
ใช่ไหม
เหมือนใช่
ใช่ ฉันว่า วี Max มีตัวเดียวไคลิกี้ ไคลิกี้
เอาเหอะมันมาเอเอ
เออมันมา เอ เอ แล้วก็ต้องนะ
ให้มันเด้อ ส่วนพี่ฟ้าที่เปิดช้ากว่า ซึ่ง อ้าว ดูเลยดิ
อ้าว จบกัน
กูยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
อ้าว วางคู่เลยนะครับ
อ่ะ
อ้าว เดียนก้ากูหายแล้วสิ
อ้าว
มี วี Max ตัว V Star ตัว จบแล้วเดียนก้า ลาก่อนเดียนก้า
อ้าว
โอ
อ่ะ อธิบายน้องคนนี้ไปด้วย
้ อ่ะ เดลเดียนะครับ เดลเดียเนี่ย เดนเดีย เดเดเดีย
เดเดีย
เออ เดเดียนะครับ ที่ไปออกกำลังกายมาแล้วนะครับ
ใช่ผอผอมมาเลย
ปกติน้องจะอ้วนๆหน่อยแต่ว่าเวอร์ชั่นของฮิซุยเนี่ยน้องจะผอมหน่อยนะครับตอนนี้
ดูอ้วนๆกระโปรงมัน ผอม ขาขาสวย
อาจอาจจะชุกยุคนี้อาจจะยังไม่มีอะไรกินนะครับ ก็เลยผอม
เชี่ย
พอผ่านอ่าผ่านมาถึงอนาคตเติบโตขึ้นกินมากขึ้นก็เลยอ้วนนะครับ
เติบโต ไป
อ่าถ้าโจมตีก่อนละกันใส่ สาม จี้ตี หนึ่งร้อยสาม แล้วก็ถ้าเราเอานีจี้หนึ่งใบจากที่ติดตัวเนี้ยขึ้นมือ
อืม
มันจะตีแรงขึ้นอีกหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเป็น สองร้อยสามสิบ
อืม
ถ้า V-Star นะครับ สามารถเอา pokemon และพลังงานพืชรวมกัน ห้า ใบนะครับ จากในสำรับเอาขึ้นมือ
อืม
นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ
แกไม่คิดว่ามันเป็นนักเต้นอะไรบ้างหรอวะแม่งมาเรื่องกินเฉย
ไม่ตอนนี้มันยังผอมอยู่เลย
เออ
แล้วเดี๋ยวพออนาคตมันก็อ้วน
<laughs> กลุ้มใจ
ส่วนไคลิกี้ วี Max ใส่สอง
อืม
จี้ตี แปดสิบ
อืม
ถ้ามี pokemon เจ็บอยู่บนเบนซ์มันจะตีแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะนั้นมันก็เลยต้องเล่นคู่กับหนองในปากกว้าง
อ่าน้องในปากกว้าง
หนองน้ำ หนองน้ำปากกว้างนะครับ
<laughs>
มันก็จะโจมตีค่อนข้างแรงนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ
อ่ะ
เปิดต่อเลย
นี่ฉันเปิดเสร็จแล้ว ฉันแกะเสร็จแล้วฟูจนฟูนี่
อืม
อ่านกน้อยก่อยใจ อ่า
รถเข็นอีกแล้ว ที่เหลือก็เกลือแล้ว
ตรงว่า นั่นน่ะสิ
มา
ออกของทองให้กูเห็นชัดๆสิ
เฟม
ออกของทองสิ
เฟม หมด
ทำไมมันแห้งอย่างเลยวะ
แห้งเฮิ่งอะไร หู เอ เอ ไคลิกี้
นั่นน่ะสิ คนที่
ออก
คนที่เขาเปิดอยู่แล้วก็บอกว่า เนี่ยนะแห้งๆตบให้
แห้งแห้ง เรา เราควรดีใจกับ เอ เอ ไคลิกี้ไหม
ไม่รู้อ่ะ แต่มันก็สวยดีนะ
อืม
อ่ะ อีหมาจิ้งจอก ฟ็อกสไลด์ เออ
อ่า ไปเก็บเลย สองใบไม่ได้ละ
ไว้ตรงนี้
อุ๊ย โอ้โห ชนอีกแล้ว
โอ้ เป็นการชนนะชนอีก
เพลีลา
ฮะ
ชื่อเพลีลา
อืม
นี่ไงเพลีลา
ลีลาจริงๆด้วยว่ะ
จั่วการ์ดจากสำรับนะครับ ให้เท่ากับให้มากกว่าบนมือฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนะครับ
แล้วไม่มีไม่ลีลาด้วยนะแบบเพลีลา
เออ มันเป็นลีลาเลย
ก็ได้
ก็ ก็จะเรียกว่าดีไหมหรือว่าไม่ดีดีวะ
ไม่รู้ว่ะ
ก็สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมียี่สิบใบ แล้วก็จั่วทีเดียวให้ได้เป็นยี่สิบเอ็ดใบ
โอ้โห
แล้วฝั่งตรงข้ามมีสักสิบใบบนมือเราก็จั่วได้สิบเอ็ดใบ ถือว่าดีไหม
ดีละมั้ง
ก็ต้องไปเจอกับเด็กที่ฝั่งตรงข้ามมือเยอะๆอะ
เด็กมิว
มิวก็มือไม่เยอะก็ปาจนหมดอยู่ดี
เออ
ไม่ค่อยมีเด็กอะไรมือเยอะนะครับ มันน่าจะเกลือนะครับใบเนี้ย
เออ
ไม่น่าจะ ไม่ ไม่ใช่ไม่น่าจะเกลือไม่น่าจะได้ใช้
เปล่า เปล่าชื่อแม่งก็บอกแล้วลีลา
เออ เพลีลาไง
อืม
อืม
กูเปิดมากูเจอฟอสซิลอีกแล้วจ้า
นี่ นี่ก็เป็นหนึ่งในใบที่มีทั้งสองบล็อกนะ
อ้า
โอ้ย นาธาเนะ
นาทานินี่ไงคนที่แพง
เออ
ลืมไปได้ไงอ้าว
อ้าว เดนเดียเวอร์ชันตัวธรรมดา
โอ้โห นี่เห็นเห็นตูดเล็กน้อย
โอ้ ถึงแม้เชกิจะเป็นผู้นำ แต่ว่าคนที่แพงอยู่นี่นะครับ
เออแล้วทำไมอยู่ดีๆก็นึกไม่ออกวะ
เออ ทำไมอยู่ดีนึกไม่ออกก็ไม่รู้ เฮ้ย ฉันมาว่ะ ฉันเห็นเคลือบเคลือบมา ทำไมมันอยู่นี่ล่ะ
ไม่รู้
ถึง ถึง ถึง
ฉันเอาไปวางเองแหละ
มันเป็น
อืม
pokemon วี มันก็ต้อง วี อยู่แล้วเนาะ
เออมึงจะให้เป็นโปเกมอน
และเดียนก้า ไอ้เดียนก้าก็ไปแล้วโอ้โห
เอามา
มาเพิ่ม
โอเคบล็อก
โอ้ฟอสซิลด้วย เป็นมันบล็อกนี้เป็นบล็อกไคลิกี้นะครับ
เออมันไม่ใช่บล็อกเดียนก้าเดียนก้าอะไรผ่าอะไรนะ
เฮ้ย
กาลเวลาอะไรของมึงไม่รู้
มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้ตัว วี มาไปแล้วแต่ว่านี่มันไคลิกี้นะครับอืม
อืม แต่ว่าบล็อกนี้เขาบอกไปแล้วว่าไคลิกี้ออกเยอะมึงไม่เห็นเหรอ
ไคลิกี้แม่งเท่ว่ะ
กล้ามโตมาเนี่ย
เฮ้ย มันเท่จริงๆนะเนี่ย
อาร์ตไข่มาเนี่ย
เออ ใครวาดวะเนี่ย
สวย
สวยจริงๆเลย
อืม
ชื่อ ชื่ออะไรเนี่ย คุณ
ต้องซูมด้วยนะ
คาวา คาวายุเหรอ
มันทำไมมัน
เนี่ย ชื่อเนี่ย อิลัช คาวายุ
ยู
เออ เดี๋ยวจะลองไป search ดูนะครับ เออ ในเว็บของ Pokemon Company อ่ะ ไอเว็บหลักของประเทศไทยอ่ะครับ มันสามารถ search ชื่อคนวาดได้ด้วยนะ
เนาะ
เออ ถ้าน้องๆไม่รู้แบบ เฮ้ย พี่ครับ ผมอยากเก็บเป็นชื่อคนวาดเนี่ย สามารถเอาไป search ได้นะ
ใช่จริงๆหลายคนที่วาดสวยๆเยอะ
อืม ก็มีนะเออ
เยอะมาก
จริงๆอยากให้มี เขาเรียกอะไรนะ อยากให้มี มีกิจกรรมเหมือนครั้งแรกเนาะ ตอน First Impact เนาะ ที่มีนักวาดมาแจกลายเซ็นอะ
เนาะ
เออ ถ้า ถ้าสมมติว่ารอบไหนมันมีนักวาดมาแจกลายเซ็นได้เนี่ยคงดีนะครับ ผมก็จะรวบรวมการ์ดที่เขาวาดเนี่ยไปให้เขาเซ็นได้
แต่ตอนนั้น First Impact ตอนนั้นที่เขาวาดให้คือบูลูนะ
ใช่ แต่เราต้อง
แต่ตอนนั้นเราเปิดบูลูไม่ได
ใช่เราเปิดบูลูไม่ได้
้ กูเปิดดักเลย
เราเปิดดักไลน์อัดหน้าเขาด้วย
<laughs> ทำหน้าแบบเปล่าสุดท้ายฉันก็เอาปิกาจูไปให้
เออ อุ๊ย
อุ้ยนาธานี
ฉันลืม อุ๊ย นี่ไงเลจิกีการ์ดหัวหน้าของพวกมัน
หัวหน้าพวกมันต้องต้องต้องดีใจไหม
ใช่แล้ว ดีใจดิ นี่คือ deck ที่สามารถเล่นได้ deck หนึ่งเลยนะ เลชิกิกัสเนี่ย
เหรอ
ใช่ แล้วนี่เราครบได้ยังเนี่ย
อุ้ย ไม่รู้อ่ะ
เราเปิดหาอะไรกันอยู่
ฉันก็ไม่รู้ว่าปล่อยแต่แต่ปล่อยเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย เอ๊มีความรู้สึกเหมือน V ออกไปสามใบอ๋อโอเค
อืม
โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ยังมีลุ้นอยู่
ใช่แล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ลุ้นคาบเกี่ยวทองเลยได้ไหม
ได้ ของทองออกเถอะ ขอร้อง อยากเห็นของทอง
เอออยากให้แบบคลิปเป็นแบบแบบกาลเวลาการเวลา
แต่นี่เขาก็โหดเหมือนกันนะเขาให้ เอ เอ เรา นี่เราก็เปิดไม่ธรรมดานะ
เออก็
เจ๊ง
เปล่าก็ดีก็ดีกว่าอีอะไรนะพระสุธามหามหายุทธอะ
อันนี้เจ๊ง เออ พระสุธามหายับนะครับ
เออยับจริงๆ
อุ้ย รถเข็นสามใบแล้วเนี่ย
พอแล้วนะ
ขอลูกบอลได้ไหม คือรู้แหละว่าอะไรนะ รู้แหละว่ามันออกไอเทมเยอะได้นะครับ แต่ว่าขออยากได้ Feather Ball เยอะๆ เอ้ย ไม่ใช่ เออ Feather Ball ปะ
เอาเอารองเท้าก็ได้
เออ รองเท้าก็ได้ เอ้ย แต่รองเท้าเมื่อกี้ก็ออกหลายใบแล้วนะ
สองเอง
ไม่มีด้วย คอยนะครับ
รอย
ชิบะคอย แสดงว่าอยู่ที่แก
จะไม่ให้แล้วปึ๊ด
อยู่ที่แก
อ่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันมีอะไรด้วยวะ
เออใส
เหล็ก ใสตัวอะไรวะ
อาวะ อะไร อาโดชิชิ อะไรนะ
โอ้
อายาชิชิ
อาชาชิชิ
อายาชิชินะครับ ใน turn ฝ่ายเรานะครับ เมื่อ pokemon นี้ออกมาจาก bench นะครับ ที่ตำแหน่ง อ่า ลงมาจากมือนะครับ เมื่อ pokemon นี้ออกจาก bench ไม่ใช่ <coughs> อธิบายมั่วไปหมดแล้ว ใน turn ฝ่ายเรานะครับ เมื่อ pokemon นี้ออกจาก bench มาตำแหน่งต่อสู้ ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ เลือกพลังงานที่ติดอยู่กับ pokemon บนกระดานฝ่ายเราตามจำนวนที่ชอบ ย้ายไปติดกับ pokemon นี้
อือฮึ
ก็คือมันสามารถเดินขึ้นข้างหน้าได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ damage จะเท่ากับจำนวนพลังงานที่ติดอยู่กับ pokemon นี้
อืม
ใบละสี่สิบ
อืม
ซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ต้องไปเล่นกับ
ก็
deck ที่มันกองจี้ไว้เยอะๆหรอ ซึ่งไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ น่าจะโดนลากไปตบตายหมดนะครับ
หายหมด
อืม
มาเนี่ยอันนี้หมดละ
หมดอุ้ย
อ้าวรองเท้าไปที่สามอ่าเนี่ยไม่มีละ
รองเท้า ใช่ไหม เราได้รองเท้ากี่ใบ
จำได้ว่ามีสามนะ
อ่า ได้รองเท้าสามข้างนะครับ
นะสามข้าง
สามใบก็ได้อะ
เออ
สามคู่ อันนี้ถ้าบอกบอกว่าเป็นรองเท้าสามคู่เราจะได้หกใบไหม
<laughs> ไม่น่าได้นะ
<laughs>
ใจเย็นนะ
โอเค เอ้ย ถือว่าเราเราได้ครบๆนะ รอบนี้นะครับ
เออ
แล้วก็
แถมได้เอเอด้วย
ตัว pokemon นะครับ เราได้ถึง เอ เอ เลยนะครับ เราควรดีใจไหม
ต้องต้องดีใจระดับหนึ่งแหละ
ที่มันเหมือนรักเราจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะจัด deck ไคลิกี้ให้น้องๆดูแล้วกันนะ ถ้าจะมากันขนาดนี้เนี่ย
อืม น้องบอกอยากดูไหม
เออ น้องเขาอยากดูแหละ จริงๆหลังอยากเขาอยากดูเราตีกันนะ เราอยากจะเอา deck อินดี้มาตีให้น้องๆดูบ้างนะครับ
<laughs>
โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย อ่า ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เข้ามา รับชมนะคะ